ประวัติศาสตร์กาฬโรคโจมตีกรุงเทพพสุขจุดสองสี่เจ็ดเจ็ดเมื่อครั้งการระบาดของกาฬโรคในอดีต กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยได้มีการเตรียมรับมือไว้ โดยตั้งกรมป้องกันโรคร้ายขึ้นในสังกัดกระทรวงนครบาลสำหรับการป้องกันการระบาดของกาฬโรคโดยเฉพาะ ในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองสี่สี่เจ็ดก็ตรวจพบผู้ป่วยด้วยกาฬโรคเป็นครั้งแรกในกรุงเทพที่ตำบลตึกแดง ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตามรายงานของแพทย์กรมสุขาภิบาลกับรายงานของแพทย์กรมพยาบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองสี่สี่เจ็ดมีรายงานข่าวการตรวจพบ ชาวอินเดียซึ่งเป็นคนในบังคับของอังกฤษที่ตึกแขกหมู่ตึกแดงซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ป่วย และตายจากโรคที่น่าสงสัยว่าจะเป็นกาฬโรค และภายหลังจากที่นายแพทย์แคมเบล ไฮเอท พนักงานแพทย์กรมสุขาภิบาลได้เข้าไปสอบถามติดตามเรื่องราว จนสงสัยว่าน่าจะเป็นกาฬโรค เพราะภายในเวลาสามวัน มีผู้ตายถึงห้าคน และบางคนก็มีอาการคล้ายเป็นกาฬโรค เขาจึงได้เสนอให้รัฐเร่งหาทางป้องกันการแพร่ระบาดของกาฬโรคในทันที โดยเสนอให้หนึ่งตั้งโรงพยาบาลกาฬโรคเพื่อแยกคนไข้กาฬโรคให้อยู่ต่างหากในทันที สอง ตั้งกองเจ้าพนักงาน และคนงานสำหรับจัดการเฉพาะเรื่องไข้กาฬโรค สาม ขออนุญาตตั้งตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์สุขาภิบาลนายหนึ่ง และให้โทรเลขเรียกเข้ามาในทันที เพราะแพทย์สุขาภิบาลเพียงคนเดียวทำงานไม่ทันสี่ ขอให้มีพระราชบัญญัติบังคับให้จดทะเบียนคนตายในทันที ห้า ขอให้มีเงินสำรองเพียงพอสำหรับใช้ป้องกันกาฬโรคนี้ นอกจากนี้ไฮเอทยังได้ติดต่อขอให้กงสุลอังกฤษ และกงสุลต่างๆออกใบอนุญาตยินยอมให้แพทย์กรมสุขาภิบาลมีอำนาจบังคับคนในบังคับของอังกฤษ พร้อมทั้งขออนุญาตสั่งซื้อซีรัมในจำนวนที่เพียงพอสำหรับป้องกันกาฬโรคจากเมืองบอมเบย์ และขอให้มีคำสั่งแก่กรมกองตระเวนให้คอยรายงานสาเหตุการตายที่น่าสงสัยว่าจะเป็นกาฬโรค การปรากฏตัวขึ้นในกรุงเทพของเชื้อกาฬโรคมีผลทำให้เกิดความตื่นตระหนกกันพอสมควร ดังที่หนังสือพิมพ์สยามออบเซอร์เวอร์เขียนถึงเรื่องนี้ในภายหลังเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองสี่สี่แปด ว่ากาฬโรคเมื่อแรกเกิดขึ้นในกรุงเทพดูตื่นกันวุ่นวาย กลัวจนขนลุกขนพองไปตามกันภาพความวุ่นวายนี้อาจจะเห็นได้จากความพยายามในการหามาตรการต่างๆเพื่อรับมือกับศัตรูที่มองไม่เห็น กล่าวคือ ภายในเวลาสองวันที่รับรู้ข้อมูล พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศรวรฤทธิ์ เสนาบดีกระทรวงนครบาล ได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ได้ดำเนินการจัดให้แพทย์ในกรุงเทพช่วยกันรับหน้าที่คอยตรวจระวังป้องกันกาฬโรค โดยมีการแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบเป็นเขต คือหนึ่งหมอเดอไกเชอร์ รับผิดชอบตรวจในแขวงพระนคร และอำเภอดุสิตสองหมอเฮ รับผิดชอบตรวจในอำเภอสำเพ็งสามหมอบัว รับผิดชอบตรวจในอำเภอบางรักสี่หมอทรัม รับผิดชอบตรวจในอำเภอบางกอกน้อย บางกอกใหญ่ และบางน้ำชน และห้าหมอใบเยอรับผิดชอบตรวจเรือที่อยู่ในท้องน้ำ อย่างไรก็ตาม หลังจากเวลาผ่านไปกว่าสองเดือน ที่กาฬโรคเริ่มเปิดฉากโจมตีกรุงเทพ และดูเหมือนว่าการระบาดจะไม่สามารถควบคุมให้อยู่เฉพาะในบริเวณเดียวที่ค้นพบผู้ป่วยครั้งแรกได้ เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดเข้าไปในตำบลสำเพ็ง และโรงเรียนราชินี กรมสุขาภิบาลจึงออกประกาศเตือนประชาชนเกี่ยวกับการระบาดของกาฬโรคในกรุงเทพตลอดจนคำแนะนำในการป้องกัน และรักษากาฬโรค แต่ด้วยความตื่นตระหนก และหวาดกลัวโรคระบาด ในที่สุดจึงได้ออกเป็นประกาศจัดการป้องกันกาฬโรคขึ้น โดยเล่าถึงการแพร่ระบาดของกาฬโรคในพื้นที่ต่างๆ และอธิบายว่ากาฬโรคนั้นเป็นโรคที่มีตัวสัตว์เกิดจากของโสโครกโดยมีหนูเป็นสัตว์ต้นเหตุที่นำตัวโรคนี้ไปจากตำบลหนึ่งถึงอีกตำบลหนึ่งได้ และยังได้อธิบายถึงมาตรการต่างๆที่กรมสุขาภิบาลจัดการป้องกัน กล่าวคือหนึ่งตั้งโรงพยาบาลสำหรับพยาบาลคนเป็นกาฬโรค โดยโรงพยาบาลนี้ให้มีแพทย์ไทย และพนักงานสำหรับพยาบาลคนไข้อยู่ประจำสองในโรงพยาบาลแบ่งเป็นสองแผนก คือ แผนกสำหรับคนที่ป่วยไข้กาฬโรค และแผนกสำหรับคนที่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเป็นกาฬโรคสามถ้าญาติพี่น้องต้องการจะเข้าไปดูแลพยาบาลผู้ป่วยกาฬโรคก็ทำได้ แต่จะไปจากโรงพยาบาลไม่ได้จนกว่าแพทย์จะตรวจว่าไม่ติดต่อกันแล้วสี่ให้มีแพทย์ประจำท้องที่เพื่อตรวจคนไข้ที่น่าสงสัยว่าเป็นกาฬโรคห้าให้มีกองเจ้าพนักงานสำหรับชำระล้างบ้านเรือนตำบลที่เกิดไข้กาฬโรคหกให้แพทย์สุขาภิบาลเรียบเรียงอาการของไข้กาฬโรคและคำแนะนำในการปฏิบัติเพื่อป้องกันกาฬโรคแม้จะมีความพยายามป้องกันการระบาดของกาฬโรคในกรุงเทพมากเพียงใด แต่ในระยะเวลาเพียงสองเดือนก็พบรายงานการระบาดของกาฬโรคออกไปตามหัวเมืองต่างๆถึงหกหัวเมือง เช่น พระปฐมเจดีย์และเพชรบุรี แต่กระทรวงมหาดไทยไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอสำหรับการรับมือ ทำให้การระบาดของโรคยังคงเกิดขึ้น ต่อมาในเดือนมกราคม ปี พศสองสี่สี่เก้าจึงได้จัดให้มีการรักษาป้องกันและจัดการโรงพยาบาลกาฬโรคตามหัวเมืองขึ้นรวมถึงการจัดพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับการรักษา